สวัสดีครับ ผมช่างต้อมนะครับ อู่ TK Auto คลิปนี้พามาดูเอ่อ แคปติว่า ซี หนึ่งสี่ศูนย์ ดีเซลนะครับ ลูกค้า ให้ทำช่วงล่างทั้งหมดนะครับ ก็ผมก็เสนอเปลี่ยนบูชสิบสี่ จุดนะฮะ บูชฝั่งละ เจ็ด ตัว บูชปีกนก บูชคอม้านะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยมีเป็นบูชปีกนก บูชปีกนก บูชคอม้า บูชพวกกระดูกหมาอะไรพวกเนี้ย เปลี่ยนหมดนะครับ บูชจุดนี้เปลี่ยน พวกนี้เปลี่ยนหมดนะครับ ฝั่งละ ฝั่งละเจ็ดตัว งานจะเป็นของเกาหลีนะครับ เกรดอย่างดี แต่ถ้างานแท้เลยเนี่ย เขาไม่มีแยกขายนะครับ เข้ามาทั้งปีกเลย มาทั้งปีกแบบนี้เลย ซึ่งราคามัน ผมว่ามัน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 แพงไปนะครับ ก็เราเปลี่ยนแค่บูชก็พอละ เอางานดีๆหน่อย งานมันก็มีหลายเกรดนะครับ งาน งานที่ผลิตจากจีนนะครับ งานผลิตจากเกาหลี ผลิตไต้หวันอะไรพวกเนี้ย แต่งานจีน งานแท้ก็มีนะครับ งานเทียมก็มี เราต้องดู ดูแหล่งที่มานะครับ ที่ผลิต ว่า เชื่อมั่นได้ขนาดไหนนะครับ แต่งานทุกคันที่อู่ผมรับประกันให้ นะครับ รับประกันให้หนึ่งปีไม่จำกัดระยะทางนะครับ เดี๋ยวพามาดูอย่าง พวกนี้ก็เป็นกันกระแทก นะครับ กันกระแทกสปริงก็จะอยู่นี้ นะครับ ทีนี้กันกระแทก แล้วก็จะเปลี่ยนพวก ลูกหมากกันโคลง ก็คือบูช สองข้างสิบสี่ตัวเนี่ย ช่วงหลังด้านหลังเนี่ยมันไม่ใช่มีแค่บูชสิบสี่ตัวอย่างเดียวนะครับ มันก็มียางกันกระแทก มีพวก ลูกหมากกันโคลงหลัง ยางยึดเหล็กกันโคลงหลัง เนี่ยตัวนี้นะครับ เป็นของแท้เลย แล้วก็ เวลาเรา เปลี่ยนบูชเสร็จเนี่ย เราก็ต้องไปตั้งศูนย์ด้วยนะครับ เพราะว่าด้านหลังเนี่ยเราตั้งมุมได้ มุมโทมุมแคมเบอร์เราตั้งได้นะครับ แต่ก่อนถอดเราก็ต้อง mark ไว้สักหน่อย เนี่ย mark ไว้สักหน่อยนึง เวลาใส่เข้าไปก็ใส่ mark เดิม เสร็จแล้วต้องเอาไปตั้งศูนย์นะครับ ไม่ตั้งศูนย์ไม่ได้นะครับ กินยาง คือช่วงล่างเราเปลี่ยนบูชเนี่ย แจ้งช่างแจ้งอู่ว่าเปลี่ยนบูชอย่างเดียวเนี่ย มัน มันไม่ได้นะครับ มันต้องเปลี่ยนพวก เอ่อ มันต้องตั้งศูนย์ด้วย ไม่ใช่เปลี่ยนบูชสิบสี่ตัวสิบสี่จุดแล้วจบ นะครับ ต้องตั้งศูนย์แล้วก็เช็คพวก เอ่อ ยางยึดเหล็กกันโคลง นะครับ พวกยางกันกระแทก คันนี้ลูกค้าแจ้งเปลี่ยนโช้คนะครับเดี๋ยวรอ อะไหล่มาก่อน นะครับสำคัญนะครับเปลี่ยนบูชเสร็จต้องตั้งศูนย์ด้วยนะฮะ ต้องตั้งศูนย์ต้องเช็คช่วงล่างยางกันกระแทกมีปัญหาตรงไหนไหม นะครับ ยางยึดเหล็กกันโคลง มันก็จะอยู่ด้านใน ยางยึดเหล็กกันโคลงหลวมไหมนะครับ ตรงนี้มีผลหมด โอเคครับฝากไว้เป็นข้อมูลครับขอบคุณครับ